สวัสดีค่ะทุกคน เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวันที่ 2 ตุลาคม 2020 ค่ะ วันนี้แอดจะมาอัปเดตในส่วนของหวังอี้ป๋อกันนะคะ ในวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาหวังอี้ป๋อก็ได้อัปเดตในอี้ป๋อ Official ว่าสวัสดีครับ เทศกาลไหว้พระจันทร์ สวัสดีทุกคน ผมชื่อหวังอี้ป๋อ วันนี้เป็นเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ ซึ่งเป็นวันที่ครอบครัวหลายพันครอบครัวมารวมตัวกันอีกครั้ง คุณทานขนมไหว้พระจันทร์กับใคร และมาชมพระจันทร์ด้วยกันนะครับ และหวังอี้ป๋อก็ได้พูดในรายการวิทยุถึงวันหยุดในวันเทศกาลไหว้พระจันทร์ว่า เสียดายนิดหน่อยนะครับ ส่วนผมนะเหรอ ยังต้องทำงานอยู่เลยครับ แต่ถ้าใจเราอยู่ด้วยกัน พวกเราก็อยู่ด้วยกันนะครับ ค่ะ น้องน่ารักมากๆค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ วันนี้น้องยังต้องออกไปทำงานในตอนเย็นอีกด้วย และในวันที่ 2 ตุลาคม น้องก็ต้องเดินทางไปเซี่ยงไฮ้เพื่อถ่ายทำรายการ SDC 3 รวมถึงบินไปซ้อมและลงแข่งรถจักรยานยนต์ที่จูไห่วันที่ 4-7 ตุลาคมนี้ หวังอี้ป๋อเป็นคนหนึ่งที่ทำงานหนักมากๆค่ะ จากที่แอดได้ติดตามน้องมา น้องทำงานหนักตลอด และก็พัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นเรื่อยๆ และนี่คือเหตุผลที่แอดรักและอยากทำคลิปของหวังอี้ป๋อ แอดอยากให้ทุกคนได้เห็นถึงความสามารถของน้องค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาที่เรื่องของการแข่งขันกีฬาที่ประเทศจีนกันบ้างนะคะ หวังอี้ป๋อก็ได้อัปเดตเชิญชวนทุกคนดูการถ่ายทอดพิธีเปิดงาน มีข้อความว่า วันชาติเทศกาลไหว้พระจันทร์และฤดูกาลคู่ การแข่งขันระดับทีมชาติของทีมฝึกอบรมแห่งชาติ เปิดขึ้นที่ศูนย์กีฬาฤดูหนาวแห่งชาติ ปักกิ่ง โซกังพาร์ค ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม ถึงวันที่ 7 ตุลาคม ทีมฝึกการดัดผมแห่งชาติ ส่งเสียงแตรของเกม และ cctv.com ภาพและเสียงจากกล้องวงจรปิด จะถ่ายทอดขบวนการทั้งหมด ในพิธีเปิดวันที่ 1 ตุลาคม หวังอี้ป๋อจะไปร่วมเชียร์ด้วยนะครับ ค่ะ พิธีเปิดจะเริ่มในเวลา 17:35 น.ถึง 18:55 น.เวลาไทยนะคะ ค่ะ ในวันที่ 1 ตุลา CCTV Sport ก็ได้พูดถึงการแข่งขันเคอร์ลิงทีมชาติ ในงานเปิดตัวที่ยอดเยี่ยมมากๆ ในเมืองปักกิ่ง และหวังอี้ป๋อได้รับเชิญไปร่วมงานในพิธีเปิดในนามทูตส่งเสริมด้านการกีฬาเคอร์ลิง ณ สนามกีฬาโซกัง พาร์ค ในเมืองปักกิ่ง ประเทศจีน และได้ร่วมร้องเพลงเรารักบ้านเกิดของเรากับเหล่านักกีฬาเคอร์ลิงทีมชาติอีกด้วยนะคะ พลังบวกเต็มเปี่ยมมาเป็นกำลังใจให้นักกีฬาด้วยกันนะคะ และที่น่าภูมิใจสุดๆ หวังอี้ป๋อได้รับเลือกอย่างเป็นทางการให้เป็นทูตการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวปี 2022 และเป็นหนึ่งใน 7 ศิลปินที่จะได้โชว์ในงานพิธีเปิดโอลิมปิกในฤดูหนาวปี 2022 ซึ่งประเทศจีนได้เป็นเจ้าภาพ หลังจากนั้นหวังอี้ป๋อก็ได้อัปเดตในเว่ยป๋อว่า ในที่สุดผมก็ได้มาที่ CCTV 5 ผมซาบซึ้งใจมาก China Winter Sport สู้ๆ สุขสันต์วันชาติ ผมรักประเทศของผม ค่ะ แอดขอแสดงความดีใจกับหวังอี้ป๋อมากๆนะคะ เห็นน้องบ่นมาตลอดว่าอยากมาออกรายการที่ช่อง CCTV 5 และวันนี้น้องก็ได้มาสมใจแล้ว และในวันนี้หวังอี้ป๋อก็ติดฮอตเสิร์ชอันดับหนึ่งด้วยนะคะ ค่ะ เรามาดูที่ช่อง CCTV 6 นะคะ ก็ได้ลงข่าวของหวังอี้ป๋อด้วยนะคะ บอกว่าหวังอี้ป๋อ นักแสดง นักร้อง พิธีกร นักเต้น นักแข่งรถจักรยานยนต์มืออาชีพ หวังอี้ป๋อ เดบิวต์ในฐานะสมาชิกวงยูนิคในเวลา 7 ปี เขาก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องในหลาย ๆ ด้าน ด้วยความพยายามของตัวเขาเอง และก็ได้ลงภาพตัวอย่างซีรีส์นางโจรกับ Being a Hero นะคะ ที่จะออกอากาศในปี 2021 รวมถึงภาพการออกงานพบปะแฟนมิทติ้งที่ผ่านมาของหวังอี้ป๋ออีกด้วยนะคะ และหวังอี้ป๋อบอกว่าปีหน้ามีผลงาน 2 เรื่อง ฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะคะ
We both know the same thing. We're both compasses, and the people don't know.
ในวันที่ 2 ตุลาคมนี้ หวังอี้ป๋อได้อัปเดตว่าหมายเลข 85 เติมพลังเต็มที่แล้ว ค่ะ อย่าลืมเชียร์หวังอี้ป๋อกันนะคะ ในด้านของการโฆษณาตอนนี้ก็เริ่มมีป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ของการแข่งขันรถจักรยานยนต์ในวันที่ 6-7 ตุลาคมนี้นะคะ ติดอยู่บริเวณทางเดินของสถานีรถไฟแล้วค่ะ ค่ะ เรามาปิดท้ายกันที่อี้ป๋อแฟชั่นบุ๊กไนกันนะคะ หวังอี้ป๋อได้อัปเดตในเว่ยป๋อว่า สุดยอด พูดถึงแถบความคืบหน้าในเดือนกันยายน แฟชั่นมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และความเท่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง หนังสือแฟชั่นฉบับพิเศษของอี้ป๋อในเดือนกันยายน ขอให้ทุกท่านมีความสุขในเทศกาลไหว้พระจันทร์และวันชาติ ร้องได้คำเดียวว่าตุลาคมนี้พุ่ง ค่ะ น้องก็พุ่งมาตลอดเลยนะคะ ไม่เคยแผ่วเลย แอดต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ
We both know the same thing. We're both compasses, and the people don't know. Worries on our heads. I'm looking for one little kiss on lips, but we try to roll.